สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะ มื้อนี้แม่รักมาอยู่กลางทงเด้อค่ะพายุเข้า มาเฮ็ดลีค่ะ อันนี้ลีแม่ป้าก็พอลุงเนาะค่ะมาเบิ่งนี่โอ้ของเพิ่นเรียบร้อยว่างั้นเพิ่นยามไปค่ะได้ปลาเมื่อประมาณถ้วยหนึงนะคะ แต่ว่าปลาก็บ่ทันได้ใหญ่เนาะค่ะ นี่ละแม่รักก็มายืนอยู่ลีเพิ่นนี่ ของเจ้าของก็เพิ่งเฮ็ดแล้วเมื่อกี้ค่ะเพิ่นน่ะ จำได้ว่าค่ะมุมตอนปรับหน้านะคะแม่รักก็ยืนอยู่มุมนี่ล่ะค่ะ แต่หน้าแม่รักเขาก็งามงามเด้อค่ะ สิพาไปเบิ่งลีเนาะค่ะลีก็เฮ็ดแล้ว บ่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งเลยเนาะค่ะตั้งแต่ อัน ปรับที่ถมบ่อเนาะค่ะก็บ่ได้ถ่ายย่านเพื่อนๆเบื่อ มื้อนี้จนว่าหว่านข้าวจนว่า หว่านปุ๋ยตัดใบ เขาก็งามงามค่ะแต่ว่าของแม่ป้าเพิ่นเพิ่งตัดใบค่ะตัวนี้ อัน บัดที่นี้ตอนนี้เขาก็งามแล้วค่ะฝนก็ตกพายุก็เข้าโอ้ยขนาดลมลมลมแห้งขนาดค่ะ <laughs> โอ้ยโอ้ย อัน ก็เลยมาเฮ็ดลีค่ะเพราะว่าปลามันลงลีแล้วแต่ว่าปลาโตบ่ใหญ่ดอกเพิ่นเพิ่นเพิ่นเพิ่งสิ อัน ยังเป็นปลาน้อยอยู่ค่ะ เมื่อกี้พ่อลุงแล้วก็ยามไป เป็นปลาลูกคอกนะคะเป็นปลาปลาช่อนนะ อุ้ยลมแห้งหลายค่ะนี่ค่ะลีแม่ละค่ะ อันเย็บเองค่ะพอดีมันมีผาแยง ผาแยงมันเหลือปีก่อนน่ะเลี้ยงปลาดุกเฮ็ดกระสังเนาะค่ะบ่ ล้มเหลวบ่ประสบความสำเร็จก็เลย เอาผาแยงเก่าเพิ่นเนี่ยค่ะปลาค่ายเก่าเพิ่นน่ะมาดัดแปลงเป็นลีค่ะเนี่ย แม่ละก็มาเย็บเอง เนาะค่ะอันนี้ทั้งหางมันเนาะค่ะ โทษด้วยค่ะโอ้ยลุกคุกค่ะเพราะว่า ลมแห้งหลายเนี่ยค่ะปลามันก็สิลงมาทางผีเนาะค่ะ บางหันก็ลงเลยค่ะเฮ็ดใหม่ๆเมื่อว่าเฮ็ดแล้วปลาก็ลง แต่ว่ามันเป็นปลาลูกคอก ภาษาลาวอีสานเขาเอิ้นปลาลูกคอก ภาษาไทยว่าลูกปลาว่าซั่น ลูกปลาช่อนนะคะลงบักหลายโตแล้วค่ะเป็นสิบโต พอลุงแล้วให้พอลุงแล้วเอาเพราะว่ามันโตหน่อยแล้วบ่อยาก ไม่รักอยากปลาซิวค่ะ มาทั้งคู่เนาะค่ะ นี่ค่ะ ให้เพื่อนๆเบิ่งค่ะลีแม่ละลีได้น้อยนะคะโอ้ยปลากระโดดได้ค่ะเมื่อกี้ โอ้ยม่วนคัก โอ้โอ้โอ้ยลมลมลม อ่ะลงมาหนาลีเนาะค่ะ มาหันยางมาแต่ทั้งพูนค่ะยางมากก็ออกมา ก้นลีเนาะค่ะก็ขึ้นมา ขั้นคู่นี้เนาะค่ะก็ลงมานี่นี่คือนาลีค่ะ อันอันนี้คือน้องสาเก่าเนี่ยค่ะเขาก็งามมันลม อุ้ยลมแห้งขนาดด้วยค่ะ คุณอาพายุเขาค่ะ โอ้อยู่ผู้เดียวกลางทงเนี่ยค่ะเนี่ยพอลุงเขาซอยเฮ็ดว่าหันเราขึ้นเมื่อแล้วแล้วไปเอางัวเขาคอก ค่ะค่ะเดี๋ยวเห็นบ่ อุ้ยน้ำไหลอีหลีค่ะ นี่นะ ไหลจนๆเลยค่ะ อุ้ยบางหันปลากระโดดลงลีขนาดน่ะมาอีกแล้วค่ะปลาขาว ปลาขาวหน่อยนะโอ้ย ปลาซิวทั้งพุ่นก็มีค่ะเป็นแพอยู่พุ่นน่ะ <laughs> โอ้ยลมแห้งเลยค่ะลม บรรยากาศสุดยอดเลยค่ะครึมๆฝนลิ่น น้ำปลาน้ำไหลลงห้วยลงหองเนาะค่ะ ตอนนี้ปลากำลังสิลงลีพุ่นน่ะ มีเวลามานั่งเบิ่งปลาเนาะค่ะมันมาเรื่อยๆเด้อค่ะ อุ้ยน้ำมันธรรมดาเลยค่ะนะ เขาไม่ลากกระทั่งนี้บ่ปานไหนค่ะเพราะว่าใส่ฝุ่นบ่ปานไหน ทั้งมันเป็นน้องสาเก่าเนาะค่ะเพี้ยนบ่ได้ ค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเขาทั้งเทิงเนาะค่ะเขาทั้งเทิงงามงาม อ่ะ สำหรับเบิ่งลีก็ขอขอเอาเท่านี้เนาะค่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเขาอีกหม่องนึงเนาะค่ะ ออกมาจากลีแล้วเนาะค่ะก็สิย่างขึ้นเมื่อได้ค่ะบัดที่นี้ สิย่างขึ้นเมื่อทั้งบ้านพุ่นละ ตอนนี้ก็อยู่กลางทงผู้เดียว ลมก็แห้งแห้งมาเลยค่ะสนอยู่ค่ะหน้ากระเจ้า ค่ะ บรรยากาศเนาะค่ะ ใกล้สิค่ำแล้วค่ะเนี่ยก็ประมาณหาโมงแลงได้ อ่ะขึ้นเมื่อเนาะค่ะค่อยๆย่างขึ้นเมื่อ สิพาเบิ่งเขาเบิ่งน้ำ ลังมองเพิ่นก็เพิ่งตัดใบเนาะค่ะมันก็บ่ทันได้ขึ้นแต่ว่าลังมองก็ งามแล้วโอ้ลมลม ลมลม เดี๋ยวสิพากันไปเบิ่งพุ่นล่ะค่ะที่เทิงๆเขาทั้งบุญงามอีหลีค่ะ ฝนแห้งน้ำบ่อืดค่ะ ย่างขึ้นเมื่อนำกันเรื่อยๆเนาะค่ะมือนึงก็หอบค้อนหอบผ้าเนาะค่ะกางร่มพร้อมถือกล่องนำ นี่ค่ะหน้าแม่รัก บักทั่ว แม่ป้าเพิ่นมาปลูกเพิ่นมีเวลาเบิ่งค่ะ ค่ะหม่องงามก็งามงามเลยค่ะเขาเป็นตาหมานเขาอยู่เด้อค่ะปีนี้ เพิ่นว่าพายุอีหยังนอเขา ปากาบ่ค่ะบ่ทันได้อ่านข่าวอยู่ อันแปลงแปลงติดแปลงเดียวกันเด้อค่ะแต่ว่าเขางามบ่คือกันทางใต้นั่นคือดินหนามันไปอยู่เนาะค่ะ แปลงอัน อันส่วนส่วนข้างอีกข้างนึงนี่ดินหนาไปอยู่ทางพุ่นเบิดค่ะ ทางพุ่นละงามทางนี้ละบ่ปานใดขนาดใส่ปุ๋ยคอกได้ค่ะเนี่ย หน้าทั้งเบิดนี่สี่แปลงเนาะค่ะ นะท่อ ท่อแม่ล่างนะ นะคะ น้ำล้นท่อไหลลงไปค่ะใส่ ว่างท่อ พี พี ซี เนาะค่ะ ตั้งแต่ว่างท่อ ที่ปีก็อันที่ช่วงหัวปีที่เฮ็ดคลิปนั่นล่ะค่ะการวางท่อ ตอนนี้ก็งาม แต่ว่าอีกทัดหนึ่งสิบ่งามเพราะว่า ดินหนามาอยู่ใต้เนาะ ทางก็จืดเด้อค่ะย่างก็ระวังมือ อ้าวพอลุงแล้วว่า โอ้ยลืม พอลุงแล้วว่าให้อัน ให้ไปเหยียบให้พักทอให้มันตะแคงจักหน่อยว่าซั่นน้ำมันหลายโพด ไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะแม่รักสิพักทอให้เบิ่งเด้อ น้ำมันหลายโพดว่าซั่น ของมันสิบ่งาม ไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะเฮ็ดแนวใด ขอโทษเด้อค่ะแม่รักสิใส่ขาเด้อค่ะเพราะว่ามือบ่ว่าง ก็ค่ะโทษเด้อค่ะเด้อ นี่เด้อค่ะ ยันลงไป โอ้ยยันบ่ลงค่ะไปจังได๋เนาะบัดนี้ น้ำมันหลายโพดว่าซั่น สิอัน สิยันให้เพิ่น ให้เพิ่นตะแคงเอ้ยลงอยู่ลงอยู่โอ้ยโอ้ย เอาเท่านี้เนาะค่ะเนาะ แม่รักสิวางกล้องวางหยังสิ สิพักทอให้เพิ่นตะแคงนะคะให้น้ำเพิ่น ให้น้ำเพิ่นออกอีกว่ามันหลายโพดว่าซั่น เดี๋ยวคันแท้สิขาดมันสิยาก โอ้ยอันซ่อนเขาเนาะค่ะ หน้าวานเด้อค่ะ งามงาม อันมันก็งามหลายกว่าขี้ลายเด้อค่ะมองขี้ลายนั้น บ่เท่าใดค่ะงามหลายกว่าขี้ลายเนาะ อ่ะเอาเท่านี้เนาะค่ะขอบคุณหลายๆเด้อนี่ก็ค่ำตะเว็นสิตกดินละ พุ่นน่ะแนมมาพุ่นก็โรงเรียนมัธยมค่ะ สวนครัวแม่ป่าเรา เท่านี้เนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ดี สวัสดีค่ะ